สวัสดีในวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม 2568 ค่ะทุกคน ใครเป็นเจ้าของกิจการบ้างเอ่ย รู้สึกไหมคะว่า คุยกับนักบัญชีไม่เข้าใจสักที ทำธุรกิจก็เหนื่อยมากแล้วใช่ไหม ยังจะต้องมาคุยกับนักบัญชีที่พูดจาไม่รู้เรื่องอีก ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่ไม่อยากคุยกับนักบัญชีเพราะฟังไม่รู้เรื่อง คิดว่ายากจนเกินจะทำความเข้าใจ ปิ่นจะช่วยให้ชีวิตของเจ้าของธุรกิจง่ายขึ้นค่ะ เราจะขออาสาเป็นวุ้นแปลภาษา พาทุกท่านไปทำความเข้าใจคำศัพท์บัญชีพื้นฐาน ที่เจ้าของธุรกิจรู้แล้ว จะคุยกับนักบัญชีรู้เรื่องขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะเจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่จะคุยกับนักบัญชีไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ สาเหตุเพราะนักบัญชีจะมีศัพท์เทคนิคค่ะ เฉพาะที่ใช้ในการบันทึกรายการตามมาตรฐานการบัญชี เหมือนเวลาเราไปคุยศัพท์เฉพาะกับอาชีพอื่นๆนะคะ เช่น คุณหมอหรือพวกวิศวกร เราก็จะไม่เข้าใจเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องตกใจไปค่ะ การคุยกับนักบัญชีไม่รู้เรื่องเป็นเรื่องปกติมากเลย ถ้าใครไม่เคยมีความรู้พื้นฐานด้านบัญชีมาก่อน น่าจะต้องงงอย่างแน่นอน แต่ข้อดีของศัพท์บัญชีคือ เรียนรู้ได้ง่ายค่ะ ไม่ซับซ้อนเท่ากับศัพท์แพทย์ และถ้าเรียนรู้แล้วจะเข้าใจความเป็นไปของธุรกิจได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นทำความเข้าใจ 5 ศัพท์สุดฮิตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นจาก 6 คำศัพท์บัญชีที่เจ้าของธุรกิจควรรู้นะคะ ก่อนอื่นขอแยกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆค่ะ จะได้มองเห็นภาพธุรกิจตัวเองได้ง่ายขึ้น กลุ่มแรกมี 3 คำค่ะ คือ สินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของ กลุ่มที่ 2 มี 3 คำเช่นกันคือ รายได้ ค่าใช้จ่าย และกำไร ทั้ง 6 คำนี้ไม่ได้ยากจนเกินไปใช่ไหมคะ ที่จะทำความเข้าใจ เรามาดูคำศัพท์บัญชีที่ต้องรู้กลุ่มที่ 1 กันก่อนค่ะ คือสินทรัพย์ สินทรัพย์เป็นสมบัติของเราที่มีไว้ใช้ประโยชน์ในอนาคตค่ะ นึกภาพง่ายๆ ถ้าส่วนตัวมีตู้เย็นเป็นสมบัติ แล้วธุรกิจจะมีอะไรเป็นสมบัติบ้างล่ะคะ เช่น เงินสด สินค้าที่ยังไม่ได้ขาย ลูกหนี้ที่ยังเก็บเงินไม่ได้ หรือเครื่องจักร โรงงาน ที่ใช้หาเงินให้เราในอนาคต พวกนี้เรียกว่าสินทรัพย์ทั้งหมดค่ะ สินทรัพย์เองก็จะแบ่งเป็น 2 แบบก็คือ 1. สินทรัพย์หมุนเวียน แปลว่าเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็ว หรือใช้ประโยชน์ได้ในเวลาอันใกล้คือภายใน 1 ปี 2. สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน คือสินทรัพย์เช่น เครื่องจักร อุปกรณ์ ที่ใช้งานได้นานกว่า 1 ปีนั่นเองค่ะ การที่เราแบ่งเป็นหมุนเวียนและไม่หมุนเวียนมันมีประโยชน์ตอนที่เราใช้คำนวณเรโชต่างๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สินทรัพย์ถาวร บัญชีที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ มีเรโชคือ Fixed Asset Turnover คืออัตราหมุนเวียนของสินทรัพย์ถาวร อัตราส่วนนี้บ่งบอกถึงความสามารถในการสร้างรายได้จากที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ที่ลงไป ในส่วนของหนี้สินค่ะ หนี้สินคำนี้น่าจะกินใจนะคะ เพราะว่าไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะมันเป็นภาระผูกพันของเราค่ะ ที่จะต้องจ่ายชำระในอนาคต อาจจะเป็นอนาคตอันใกล้ภายใน 1 ปีก็จะเรียกว่าหนี้สินหมุนเวียน แต่ถ้าต้องชำระหลังจาก 1 ปีเป็นต้นไป เราจะเรียกว่าหนี้สินไม่หมุนเวียน ตัวอย่างเช่น กู้เงินซื้อโรงงาน โรงงานเป็นสินทรัพย์ แต่ส่วนเงินกู้จะเป็นหนี้สินนะคะ อันนี้ต้องแยกประเด็นออกจากกันด้วยนะคะ ต่อมามาดูคำว่าส่วนของเจ้าของกันค่ะ ส่วนของเจ้าของคำนี้เจอไม่บ่อย แต่สำคัญนะคะ เพราะมันเป็นส่วนที่เหลือจากการทำธุรกิจ คำนวณง่ายค่ะ จากสินทรัพย์ลบหนี้สิน เหลือเท่าไหร่ก็จะเป็นส่วนของเจ้าของนั่นเอง ตัวส่วนของเจ้าของมันจะเปลี่ยนชื่อเรียกไปตามประเภทธุรกิจนะคะ เช่น บริษัทเจ้าของคือผู้ถือหุ้น เราก็จะเรียกส่วนของเจ้าของว่าส่วนของผู้ถือหุ้น สำหรับห้างหุ้นส่วน เจ้าของคือหุ้นส่วน เราก็จะเรียกส่วนนี้ว่าส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนค่ะ ถึงคำจะเปลี่ยนแต่หลักการยังเหมือนเดิมไม่ต้องตกใจกันนะคะ กลุ่มที่1นี้ถ้าเรารู้คำศัพท์และเข้าใจความหมายแล้ว จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยถ้าเรานำไปใช้งานบริหารได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเอาไปใช้บริหารเราต้องรู้ก่อนค่ะว่ามันมีเครื่องมืออะไรที่ช่วยเราได้ ก็คือ เรโชนั่นเองค่ะ เรโชคือการวิเคราะห์อัตราส่วนการเงิน มันจะมีอะไรบ้างล่ะคะ น่าจะต้องแยกไปอีก1คลิปแล้วล่ะค่ะ คำศัพท์บัญชีที่ต้องรู้ของกลุ่มที่2เริ่มจากรายได้ค่ะ รายได้คือผลตอบแทนจากการทำธุรกิจ เช่น ถ้าเราเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้าง ก็จะมีรายได้มาจากการขายของหน้าร้านใช่ไหมคะ และในบางครั้งเราก็จะขายเชื่อให้ร้านอื่นๆด้วยค่ะ สิ่งที่ต้องจำสำหรับรายได้ก็คือ จุดรับรู้ส่วนใหญ่จะเกิดเมื่อเราส่งมอบของค่ะ เสมือนว่าโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วก็จะเกิดรายได้ทันที ซึ่งบางครั้งรายได้อาจเกิดไม่พร้อมกับการรับเงินได้นะคะ ต่อมามาดูค่าใช้จ่ายกันค่ะ ค่าใช้จ่ายเป็นการใช้ประโยชน์ในธุรกิจ ซึ่งประโยชน์ที่ใช้นั้นมักหมดไปทันทีในปีนั้นๆค่ะ เช่น ต้นทุนขายวัสดุก่อสร้าง ขายไปแล้วก็หมดประโยชน์ทันที ค่าแรงคนงานก็ได้ใช้ประโยชน์ในเดือนนั้นๆไปแล้ว เดือนถัดมาถ้าไม่จ้างต่อก็ไม่ได้งานค่ะ หรือค่าน้ำมันรถก็วิ่งได้พักหนึ่งเดี๋ยวก็หมดแล้วใช่ไหมคะ จุดที่สำคัญมากๆ ต้องจำให้ดีสำหรับค่าใช้จ่ายก็คือ เราจะรับรู้มันเมื่อมีการใช้ประโยชน์เกิดขึ้นค่ะ โดยไม่สนใจว่าจะจ่ายเงินหรือยังด้วยนะคะ สำหรับคำศัพท์บัญชีอื่นๆ ช่วยเสริมเพิ่มความมั่นใจ นั่นก็คือค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมราคาเนี่ยค่ะ ต้องอธิบายแบบนี้ว่ามันคือค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งของกิจการ แล้ววิธีการเกิดของมันน่ะเป็นแบบไหนคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ คือถ้าสมมุติเราซื้อเครื่องจักรมา1ตัวใช่ไหมคะ อายุการใช้งาน 5 ปี ราคา 100,000 บาท เครื่องจักรตัวนี้ค่ะ เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนแน่นอน เพราะเราต้องใช้ประโยชน์หาเงินได้ในอนาคต 5 ปีข้างหน้าเลยนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป 1 ปี ถามว่าเครื่องจักรตัวนี้เรายังมีประโยชน์มูลค่า 100,000 บาทอยู่ไหมอะคะ คำตอบคือไม่ใช่ เพราะมันมีการใช้งานเสื่อมลง สึกหรอลง ฉะนั้นนักบัญชีจึงหาวิธีคิดค่าสึกหรอพวกนี้ค่ะ แล้วรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายอย่างสม่ำเสมอตลอดอายุการใช้งานคือ 5 ปีนั่นเอง จึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่าค่าเสื่อมราคาเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าดูจากตัวอย่างนี้นะคะ เครื่องจักร 100,000 หาร 5 ปี จะเกิดค่าใช้จ่ายปีละ 20,000 บาท เรียกว่าค่าเสื่อมราคานั่นเอง และในขณะเดียวกัน มูลค่าสินทรัพย์มันจะลดลงปีละ 20,000 เช่นกันค่ะ จนกว่าจะหมดอายุ สาเหตุที่เราต้องมีค่าเสื่อมราคาเป็นค่าใช้จ่ายหักออกจากรายได้คือ เราต้องการรับรู้การใช้ประโยชน์จริงๆ เข้าเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละปี และมันสะท้อนสภาพความเป็นจริงของกำไรในธุรกิจด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูกำไรหรือขาดทุนกันค่ะ ถ้าเข้าใจรายได้และค่าใช้จ่าย ทุกคนน่าจะเข้าใจดีอยู่แล้วว่า เพราะมันคือผลต่างระหว่างรายได้หักด้วยค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ถ้ารายได้มีมากกว่าค่าใช้จ่าย แปลว่าเรามีกำไร แต่ถ้ารายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่าย แปลว่าเราขาดทุนนั่นเอง ส่วนใหญ่เจ้าของธุรกิจจะเข้าใจว่ามีกำไรคือมีเงินสด แต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปค่ะ เพราะจากที่เล่าไปแล้วว่ารายได้บางทีอาจเกิดขึ้นไม่พร้อมกับการรับเงินสด และค่าใช้จ่ายบางทีเกิดขึ้นไม่พร้อมกับการจ่ายเงินสด แปลว่าพอคำนวณกำไรออกมา มันไม่จำเป็นจะต้องเท่ากับเงินสดเสมอไปถูกไหมคะ ถ้าจะดูเงินสดต้องไปสนใจเรื่องบริหารการรับเงินและจ่ายเงิน แยกไปต่างหากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ สรุปแล้วถ้าเจ้าของธุรกิจอยากคุยกับนักบัญชีให้รู้เรื่องต้องเข้าใจคำศัพท์บัญชี2กลุ่มนี้ คือกลุ่มแรกสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของ กลุ่มที่2รายได้ค่าใช้จ่ายกำไร เริ่มต้นจากคำสองกลุ่มนี้แล้วค่อยศึกษาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ว่าในแต่ละกลุ่มมีศัพท์ย่อยๆอะไรอีกบ้าง เพราะบัญชีเป็นภาษาของธุรกิจ ถ้าเรารู้ศัพท์บัญชีอาจไม่ได้มีประโยชน์แค่การคุยกับนักบัญชีรู้เรื่อง แต่ยังทำให้เราเข้าใจธุรกิจของตัวเองได้ทะลุปรุโปร่งมากขึ้นอีกด้วยค่ะ แต่เชื่ออย่างหนึ่งเถอะค่ะว่า ยิ่งเราคุยกับนักบัญชีบ่อยๆ ถ้าจ้างนักบัญชีที่ดี วิเคราะห์ข้อมูลได้ด้วยแล้ว อาจช่วยทำให้เรารายได้เพิ่ม ลดค่าใช้จ่าย ลดภาษีได้เลยนะคะ